สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ แม่ขาวสิปลูกผักจ้ะ เป็นผักอัน เดี๋ยวแม่ขาวสิเอาให้เบิ่งจ้ะ เป็นผักอันนี้ค่ะพี่น้อง เป็นผักกาดขาวค่ะ โอ้ย ผักกาดขาวหรือว่าผักกาดห่อหั่นล่ะค่ะ เป็นผักกาดขาวหรือว่าผักกาดห่อ นี่เอาออกมาแล้ว นี่จ้ะ แยกปลูกค่ะพี่น้องจ๋า มันงามแล้ว มันใหญ่มันพอเอาแยกแล้วจ้ะ แม่ขาวสิเอาแยกปลูกจ้ะ แปลงอยู่ข้างหลังนี่จ้ะ เฮ็ดแปลงหดน้ำไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่ฝุ่นแปลงที่ให้ตะวันขุดให้มื้อนั่นแหละจ้ะ แปลงที่ให้ตะวันขุดให้มื้อนั่นเดี๋ยวแม่ขาว แม่ขาววางอัน โอ้ย <laughs> ถัง ถังบ่แข็งแรง ถังกรอบแล้ว ถังเปาะแล้ว ถังที่เนี่ยผักที่ให้ตะวัน เอ้ย แปลงที่ให้ตะวันขุดให้มื้อนั่นแหละ ผักแม่ขาวก็สิวางเป็นจุดเป็นจุดไว้ แล้วค่อยสิถมค่ะพี่น้อง ลองมือกันเด้อ เฮ็ดลองมือกัน ว่าแบบใดดี แม่ขาว แม่ แม่ขาวสิใส่อัน อันละสองต้น พี่น้อง เพื่อ เพื่อมันบ่ใหญ่ซ้ำ ใส่อันละสองต้นค่ะ ปลูกไปพร้อมโลดดอกเว้ย ให้มันแล้วไปเลยจ้ะ อันนี้บ่มีสูตรเด้อค่ะ เป็นปลูกสูตรตามใจฉันค่ะพี่น้อง แม่ขาวบ่ได้มีสูตรอีหยังมากมายค่ะ แดดร่มลมตกพอดี ก็เลยมาปลูกผักจ้ะ แดดร่มลมตกพอดี ระยะห่างก็สิคืบหนึ่งค่ะพี่น้อง แม่ขาวกะเอาเลยจ้ะ กะเอาเลย ระยะห่างระหว่างต้น โอ้ยสะออนเสียงนกบาดนี้ หนึ่งคืบค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า สำหรับการปลูกผักแม่ขาวก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจ้า อ่า คลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่ มีโฆษณาก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ